เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
มีเสียงเนาะแล้ว ปิงฮักเลย ตายเนาะ ขึ้นเฮือว่าเนี่ย
ขึ้นเฮือเจ้าขึ้นเฮือน้ำใจ เอาคลิปดิ
นี่นอกขนาดนี้ งับนี่เด้อ นี่เราไป งับเลยนะ นี่คูเลย คูเลยเด้อแตกเด้อ
ภาคนะแม่ผูกภาคเลย ขึ้นหน้าน้ำลำใหญ่เนาะ
น้ำแตกเอ้ยยามัน
อ่ะเขาเจ้าเอาขึ้นอยู่วะ เคลื่อนเลย
เป็ดเจ้าเนาะ คิดว่าเป็ดเจ้าได้ทุกอย่างนี่ อืมส่งรูปประกวดก็อะไรนะเนาะ ขึ้นแล้วปลานะขึ้นหน้าน้ำนะก็ต้องตักเลยละโอ้ยโยโย
สูตรตัวนี้ตอนนั้นเขาเป็นตัวปรากฏว่าที่เป็นคนไปเอาบ่ผิดหวังในสูตรเลย
สูตรได้สูตรได้
สูตรสามบ่ผิดหวัง
สูตรสูตรสาม
ปลาในก็เรียบร้อย
สูตรได้ก็
อ้าวสูตรเพิ่นไปเอามานี่ดิปลาในก็กินเด้สูตรเนี่ยเออยอด
กำลังมาเนาะ
ใส่เปลี่ยนให้มันใส่สาย พี อี เด้อบ่ใส่บ่ได้
จะเอ็นบ่นะ
พี อี ไอ้เปลี่ยนสายขึ้นใส่เอ็นผู้ขาดอกให้มันใส่ พี อี เลย
อ่า
มาแล้วมาแล้ว
มาละ
เออนั่นแหละเบรกหักก็ตามเนาะกูอยากเปลี่ยนมึงเอาใส่ พี อี เขาเลยกูว่าใส่เอ็นเอาออก
เป็นหางกับคุก
หำบ่ดังละ
โอ้ก็ก็บ่ธรรมดานะนี่ก็
อืมประมาณจักโลนี่ใส่นี่
สิบปลาย
ฮะ
สิบปลายนะ
สบายเนาะอ๋อตำหินบ่ปลาท้องบาดเบิด
ซะ โอ้ปลาตัวนี้ก็บ่ธรรมดาคือขึ้นมาเดียวแล้วพูดมันก็
เอาทบสองแล้วปอนลงที่ปอนลงบดปอนแล้วอยู่นี่มันตาย
เยอะ
นี่เนาะจะโต
ว่าสิปลายกันซ้ำโตขึ้นนี่ก็สิบสี่สิบห้านี่แหละ
ๆประมาณ ประมาณสิบห้าโลเนาะแล้วเจ้าของเบ็ดคนใดคนนี้บ่
ผู้นี้แหละ
อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เป็นสิ่งสิ่งโอ้
นี่บ่เจ้าของเหยื่อ
เนี่ยสุดสุดสาม
สูตรสามเนาะสน
เด็ดสุด
สนใจติดต่อได้เนาะเบอร์โทร
เป็นผู้ปรุงเหยื่อแต่เจ้าของเจ้าของหันเหยื่อแล้ว
อ่าเจ้าของหันเหยื่อไปใด
มอบให้ ทาง
แล่นแล้วเจ้าของหันเหยื่อ
ตะแกใหญ่ใจดี
แล่นแล้ว
อันเงินเราไปให้นี่
เออ